ไปดูเรื่องราวของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ล่าสุดเดินหน้าร่วมมือกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะเตรียมเปิดหลักสูตรระยะสั้นให้กับผู้ที่สนใจจากต่างประเทศเข้ามาอบรมในไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ทางคุณสุกรีสุภาวรีกุล นายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย และเลขาธิการสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งเอเชียหรือ เอ บี บี เอฟ ได้พานาราเมสวามีที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลก หรือ ดับเบิลยู บี พี เอฟ เข้าพบหารือกับนายวิษณุไล่ชพิษ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เพื่อพูดคุยถึงการต่อยอดด้านการศึกษา และวิชาการทางด้านการพัฒนาผู้ฝึกสอนการออกกำลังกายหรือ Personal Trainer ซึ่งในปัจจุบันมีกระแสความต้องการของตลาดในทุกประเทศ ประกอบกับหลักสูตรการพัฒนาผู้ฝึกสอนการออกกำลังกาย ของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย เหมาะที่จะนำไปต่อยอดเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจในต่างประเทศ ได้เข้ามาร่วมรับการอบรม และหากได้มีการบูรณาการหลักสูตรทางด้านวิชาการ จากทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จะยิ่งก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการศึกษาและพัฒนาเป็นวิชาชีพต่อไป โดยผู้แทนของสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลกเชื่อมั่นว่า ถ้าหลักสูตรนี้สามารถเปิดการเรียนการสอนเป็นหลักสูตรระยะสั้น ภายในระยะเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ได้ ก็จะได้รับความสนใจจากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียหลายๆประเทศที่จะส่งบุคลากรมาเข้าร่วมรับการอบรมอย่างแน่นอนสำหรับหลักสูตร National Bodybuilding Coaching Certificate หรือ เอ็น บี ซี ซี ที่สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยได้เปิดการสอนในปัจจุบัน ก็ประกอบไปด้วย ห้า สาขาวิชาหลัก คือวิทยาศาสตร์การกีฬาด้านสรีระร่างกายและระบบกล้ามเนื้อหรือ Muscle and Anatomy วิทยาศาสตร์การกีฬาชีวกลศาสตร์ด้านการเคลื่อนไหวหรือว่าแล้วก็วิทยาศาสตร์ทางการกีฬาด้านจิตวิทยา วิทยาศาสตร์การกีฬาด้านโภชนาการ และวิทยาศาสตร์การกีฬาด้านเวชศาสตร์การกีฬา ถ้าหลักสูตรนี้ได้รับการขยายผลเพื่อเปิดโอกาสให้กับชาวต่างชาติที่สนใจ ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็รับการอบรมในหลักสูตรนี้ ทางสมาคมก็มองว่าจะเป็นส่วนสำคัญ ในการขยายโอกาสให้กับประเทศไทยได้เป็น sport hub ของภูมิภาค อีกทั้งยังถือเป็นโอกาสผลักดันร่วมกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของภาครัฐต่อไปอีกด้วย